สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสุขภาพดีวิถีไทยครับช่วงเวลาที่เราจะได้มีทั้งความสุขมีทั้งสาระความรู้โดยเฉพาะเรื่องของการดูแลสุขภาพของคนไทยนะครับ วันนี้ใครก็ตามนะครับที่มีอาการที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราเป็นภูมิแพ้หรือเปล่ามันตังหงิดตังหงิดมันอยู่แล้วมันไม่ค่อยสบายใจหายใจไม่โล่ง วันนี้นะครับเราจะมาช่วยคนไทยนะครับโดยการใช้สมุนไพรไทยสู้ภัยภูมิแพ้คุณหมอต้นจะอธิบายเรื่องนี้ให้เราติดตามชมกันอย่างละเอียดเลยครับเชิญเลยนะครับ
สุขภาพดีวิถีไทยสไตล์หมอต้น สนับสนุนโดย การชนกคลินิกการแพทย์แผนไทย
สวัสดีครับหมอต้นครับ
สวัสดีครับคุณชัยยุทธครับ
แม่วันอาทิตย์อย่างนี้นะฮะต้องมาขอความรู้กับคุณหมอต้นเนี่ยนะครับ
ครับ ยินดีครับ
วันนี้เรื่องที่จะคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าใต้หลังคาเรือนทุกหลังมีปัญหาเรื่องนี้หมด
ครับผม
คือเรื่องภูมิแพ้ครับ
อืม
อันนี้ต้องขอความรู้หมอเลยว่าไอ้อาการแพ้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ
และเราพอจะมีแนวทางหรือมีพืชสมุนไพรไทยนะครับแล้วจะมาจัดการกับเรื่องภูมิแพ้นี้ได้ยังไงเชิญเลยครับหมอครับ
ครับ จัดการได้ครับ
ฮะ
ภูมิแพ้อยากจะบอกไว้ก่อนนะครับ ภูมิแพ้มีสองอย่างหนึ่ง
ครับ
จากพันธุกรรมเกิดมาก็แพ้แล้ว อาการภูมิแพ้แบบนี้ก็คือ
อืม
ภูมิต้านทานของร่างกายนะครับ มองไม่เห็นว่าสิ่งนี้ ที่เข้ามาในร่างกายเรา
ครับ
สามารถทำให้เกิดภูมิแพ้ได้
อืม
เมื่อมองไม่เห็นก็ไม่ทำงาน อย่างเช่น บางคน แพ้อาหารทะเลตั้งแต่เกิด
ครับ
ทานปุ๊บ อ้าว แพ้เลย
ลงไปแบบตึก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 เลยนอนตัวแข็งเลย
โอ้โหจะมีแบบ
คันไปทั้งตัว
คันไปทั้งตัวนะครับ ส่วนมากนะครับ
ครับ
อันนี้นะครับ อยากจะบอกว่าถ้าคนเป็นภูมิแพ้แบบนี้ ไม่มีวิธีรักษา
นะฮะ ครับ
เลี่ยงอย่างเดียว มีบางคนนะครับ หลายคนผมก็เคยได้ยิน
ครับ
กินมันไปเลย กินจนกว่ามันจะหายแพ้
เพื่อนผมเคยทำอย่างนี้ฮะ
ครับ
เป็นหนักเลยครับ
เกือบตายครับอย่าทำอย่างนี้นะครับ
เกือบตาย
ท่านผู้ชมครับ
บางคนนี่แพ้ยีสต์นะที่อยู่ในขนมปัง
จบครับ นอกจากยีสต์นะครับ ในขนมปังยังมีอีกตัวหนึ่งเรียกว่ากลูเตน
ครับ ครับ กลูเตน
สารกลูเตนนะครับ
ครับ
สารกลูเตนเนี่ยจะมีอยู่ในพวกข้าวโอ๊ต ข้าวมอลต์ ข้าวราย ข้าวสาลี
ของฝรั่ง
ถ้าเกิดใครทานขนมปังนะครับ นอกจากจะแพ้ยีสต์แล้วนะครับ โอกาสแพ้กลูเตนเนี่ย
ครับ
ในร่างกายคนเอเชียมีสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่านะครับ
ครับ
อาหารที่เราแพ้คุณชยุทธครับ สังเกตได้ไหมว่า
อืม
มันมาจากอาหารที่ไม่ใช่อาหารพื้นบ้านของเราทั้งนั้นเลย
อ๋อไม่ใช่อาหารที่อยู่ใกล้ตัวเรา
ไม่ใช่อาหารพื้นถิ่นของไทยครับ
อืม
ทีนี้นะครับ เวลาเรานำอาหารจากฝรั่ง ซึ่งเราไม่เคยกินมาตั้งแต่โบราณโบราณมาเลย
อืม
นมวัวเคยทานกันที่ไหน
ครับ เออ
ขนมปังเคยทานกันที่ไหนอยากจะบอกว่าสองอย่างนี้นะครับนมวัวทำให้เด็กไทยเดี๋ยวนี้แพ้
ครับ ฮะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ครับ
ขนมปังทำให้คนไทยแพ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เพราะว่าเราไม่เคยมีรหัสพันธุกรรมที่ป้องกันการแพ้จากนมวัวหรือขนมปังเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะมาเถียงผมไม่ได้ว่าเฮ้ยฝรั่งเขากินกันเป็นล่ำเป็นสันกินกันทั้งประเทศทำไมเขาไม่เป็นไรก็ฝรั่งเขาไม่เป็นเราเป็นเพราะว่ามันคนละภูมิภาคภูมิอากาศภูมิประเทศ
ครับ อืม ไม่ ครับ
และรหัส ดี เอ็น เอ มันสร้างมันคนละแบบกันลองฝรั่งมาทานน้ำพริกบ้านเราสิครับมีตาย
เออ เออ มากกว่านั้นนะฮะนมวัวขนมปังชีสสิครับ
ครับ ครับผม
คนไทยจำนวนหนึ่งรักการกินชีสครับ
อืมชีสมาจากนมวัวครับ
ก็มาจากนมวัวอีก
นมวัวธรรมดาก็แพ้ขนาดหนักแล้วชีสนี่คือนมวัวเข้มข้นจนกระทั่งตกตะกอนมาเป็นชีสครับ
อืม
แพ้กว่านมวัวประมาณ สามสี่ เท่าครับสมมุติว่าเราใช้นมวัว สองกิโลนะครับทำชีสได้ครึ่งกิโลเพราะฉะนั้นหมายความว่า
ครับ โอ้
ชีสเนี่ยที่เราทานไป
ครับ
เท่ากับทานนมวัวสี่เท่า
โอ้โหเข้มข้นขนาดนั้นเลย
เปอร์เซ็นต์แพ้ก็สี่เท่า
ครับ
เมื่อเวลาเราจะแพ้อาหารหรือว่าแพ้อากาศหรือว่าแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันก่อการแพ้ได้นะครับสมุนไพรไทยของเราก็ยังเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับมนุษย์ครับให้กับคนไทยมีหลายตัวครับขอบชะนางแดง
ครับ อืม ครับ
เหมือดคนแดงนะครับ
ฮะ
พระจันทร์ครึ่งซีกนะครับสัมมงา
ฮะ อืม
แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับที่สามารถแก้โรคภูมิแพ้ได้การแก้โรคภูมิแพ้นะครับโดยสมุนไพรหน้าที่ของเขาก็คือ
ครับ
ไปกระตุ้นภูมิต้านทานทั้งตัวของร่างกายมนุษย์
ฮะ
ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นอะไรจะแพ้อะไรเราไม่รู้ละ
ครับ
แต่สมุนไพรพวกนี้ ไปกระตุ้นภูมิต้านทานของคุณถ้าภูมิต้านทานของคุณนะครับถูกกระตุ้นบางทีภูมิแพ้ที่เขาไม่รู้จักอาจจะเอ้ย ไอ้นี่ใครวะ
อืม อืม
อ้าวปล่อยให้มาอยู่ซะตั้งนานมองไม่เห็น
ไปเคลียร์เลย
อ้าวไปเคลียร์เลยพอเคลียร์เสร็จอ้าวหายแพ้แล้ว
เออ
มันก็เรื่องง่ายๆขนาดนี้นะครับ
ครับ
สมุนไพรไทยนอกจากกระตุ้นนะครับ ภูมิต้านทานของเรา ให้เกิดมาเป็นเขาเรียกว่า on demand คือกินเดี๋ยวนี้
ครับ
อีกสิบนาทีกระตุ้นได้ทันทีนะครับถ้าเกิดเราทำกระตุ้นอย่างนี้กระตุ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ฮะ
เขาเรียกว่า กองทหารนะครับหรือว่ากองป้องกันร่างกายของเราถูกฝึกฝนบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าเก่งขึ้น
ครับ มันก็
แข็งแรงขึ้น
ภูมิต้านทานเราก็ดีขึ้น
จำนวนมากขึ้นภูมิต้านทานดีขึ้น
ครับ
นะครับคราวนี้เราก็จะมีเขาเรียกว่าภูมิต้านทานที่จะไปสู้กับโรคภูมิแพ้ได้หลากหลายยิ่งขึ้นโอกาสแพ้ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะครับจนในที่สุดวันหนึ่ง ไม่มีภูมิแพ้ครับมีแต่ร่างกายภูมิชนะ
อืมทีนี้ สมุนไพรไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เวลาคนเอาไปรับประทานเขาใช้เวลานานขนาดไหนหมอครับ
ทันทีที่กระเพาะอาหารของเราเริ่มดูดซึมสมุนไพรเข้าสู่กระแสเลือดครับระบบต้านทานภูมิแพ้ถูกบูสต์ขึ้นมาแล้วนะครับ
ฮะ
ถ้าเป็นภูมิแพ้ไม่เยอะนะครับบูสต์ขึ้นมานิดเดียวเนี่ย
ครับ
มันพอเพียงแยกกำจัด ไอตัวก่อเกิดภูมิแพ้เหล่านั้นได้
ครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนที่เป็นมานานแล้วฮะเช่นเป็นมานานมากเลย
ต้องฟื้นฟูร่างกายด้วย
ต้องฟื้นฟูร่างกายด้วยครับ
นะครับภูมิแพ้แก้ไอตำรับที่แต่งดีๆก็สามารถฟื้นฟูร่างกายได้
ครับ
ส่วนหนึ่งไปเบรกอาการภูมิแพ้ที่เป็น
ครับ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งไปบำรุงร่างกายนะครับเพื่อดึงเอาภูมิต้านทานของร่างกายออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดครับ
อืม
อย่างมากนะครับก็ไม่เกินสามวัน
ครับ
แค่นี้จบแล้วภูมิแพ้ที่คุณเคยเป็นมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปี
ครับ เพราะฉะนั้นครับอยากจะให้กำลังใจคนไทยฮะคนจำนวนหนึ่งซึ่งค่อนข้างเยอะแล้วครับตอนนี้ที่เป็นภูมิแพ้ครับ
เยอะมากครับ
ว่าเรามีวิธีการจัดการกับภูมิแพ้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินนะที่คุณหมออธิบายไปการอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ชีวิตคนไทยมันเปลี่ยนแปลงไป
ครับ การหลับนอนนะครับ
การหลับนอนด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้เราไม่เคยนอนหัวค่ำกันเลย
ครับ
เด็กสมัยใหม่รู้ไหมว่านอนสองทุ่มเนี่ยมันเป็นยังไง
และท่านใดสนใจก็ไปลองติดต่อสอบถามดูเพราะว่าราคานะถูกมาก
ก็
เพราะตั้งใจ
สามร้อยเก้าสิบบาทครับคุณชยุทธครับ
ตั้งใจจะเอามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยตรงเลย
ครับผม
นะครับวันนี้เรามีพื้นที่ที่น่าสนใจ
ครับ
ในช่วงสุขภาพกายดีด้วยวิถีไทยเนี่ย
อืม
จริงๆตรงนี้เนี่ยนะครับที่บ้านสวนหลังนี้เนี่ยน้องโอ๊ะเนี่ยเคยพาไปเยี่ยมชมมาแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยซึ่งเป็นผู้ชมรายการสุขภาพดีวิถีไทยของเราอยากให้คุณหมอต้นไปเยี่ยมมาก แต่ครั้งนี้ครับท่านผู้ชมครับเธอได้เชิญคุณหมอต้นไปเยี่ยมนะครับแล้วก็ให้ไปดูบรรยากาศในครัว
ครับ
ซึ่งเขาปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยอยู่รอบๆบริเวณครัวเลยแล้วก็ถามปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินด้วยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเดี๋ยวคุณหมอจะตอบอย่างไรเราก็ไปชมกันในช่วงหน้ากันครับ
การชนกคลินิกการแพทย์แผนไทยทางเลือกในการดูแลรักษาสุขภาพด้วยสมุนไพร พร้อมการบริการจัดกระดูก นวดแผนไทย นวดบำบัดอาการ คลายความอ่อนล้า ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ในราคาย่อมเยาที่ผู้ใช้บริการพึงพอใจ สัมผัสประสบการณ์จริงได้ที่ การชนกคลินิกการแพทย์แผนไทย ซอยท่าข้าม โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด เก้า ห้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สุขภาพกายดีด้วยวิถีไทย สนับสนุนโดย
Perfect Lifestyle at Bon Marché Market Park.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาตามสัญญาแล้วนะคะ ได้เรียนเชิญคุณหมอต้นมาเยี่ยมบ้านพี่บุตรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณบุตรครับ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมุนไพรนะคะ
ยินดีเช่นกันครับคุณบุตรครับนี่ผมประทับใจกับอาหารที่คุณบุตรอุตส่าห์เตรียมมาเยี่ยมมากเลยนะครับ
เพื่อคุณหมอต้นโดยเฉพาะค่ะ
ผมเห็นน้ำกระเจี๊ยบเนี่ย
ใช่
ใช้กระเจี๊ยบจากต้นที่ปลูกข้างหน้าบ้าน
ใช่ค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมครับกล้วย
กล้วยฟักทอง
ผมเห็นยังตัดออกมาจากหวีเครือนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
โอเคครับผม ดีมากครับดีมากฟักทองของเราเอง
ใช่ค่ะ ปลูกเองในในครัวเรือนเราค่ะ
<laughs> ยอดเยี่ยมครับ <laughs> ชื่นชมกับวิถีไทยที่นี่จริงๆครับ
ค่ะ ก็คุณหมอมาถึงบ้านแล้วบุตรก็มีคำถามนะคะต้องโอเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะเอ่อเขาบอกว่าทานแล้วก็เพื่อที่จะลดความดันโลหิตไขมันในเส้นเลือดเนี่ยจริงหรือเปล่า
เท่าที่ผมเห็นตั้งโอกับขึ้นช่ายนะครับถ้าจะลดความดันโลหิตขึ้นช่ายลดได้เยอะกว่าครับ
ข้อมูลมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
ครับ
ในการที่จะดื่มน้ำมะนาวสด
ครับผม
เช้าสามลูกเย็นสามลูกก่อนนอนเพื่อเป็นการล้างลำไส้ไม่ทราบว่าตรงนี้มันมีประโยชน์จริงหรือเปล่า
ครับ อืม ฟังหูไว้หูดีกว่าครับมะนาวเนี่ยเป็นพืชผักสวนครัวเป็นอาหารเพราะฉะนั้นทานมะนาวให้เป็นแบบอาหารเราจะได้วิตามินซีแล้วก็ได้อาหารอีก
โอ้ต้องขอบคุณคุณหมอต้นมากเลยค่ะที่ให้ความรู้
ยินดีครับยินดี
ค่ะไม่งั้นก็จะหลงเชื่อนะคะจากข้อมูลข่าวสารมาผิด
เดี๋ยวเรามาดูครัวกันดีกว่านะครับคุณบุตรครับ
ๆได้ค่ะเชิญ
โอ้โหผมชอบมากเลยครับคุณบุตรครับนี่เป็นครัวไทยขนานแท้และดั้งเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมครับครัวไทยที่ถูกต้องจริงๆแล้วอ่ะนะครับต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกอันนี้ใช่เลยนะครับอยู่ในพื้นที่ที่โปร่งโล่งครับไม่มีกลิ่นอับนะครับเวลาฝนสาดหรือว่าแสงพระอาทิตย์ส่องก็จะส่องฆ่าเชื้อโรคเหล่านี้ได้ครับ ยอดเยี่ยมมากครับตอนนี้ผมเห็นแตงกวาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ผัดผัดอยู่อยากจะใส่หยิบแตงกวามาใส่นี่ล้างแล้วหั่นใส่กระทะได้เลยโอ้ยอดเยี่ยมมากครับ
ใช่ค่ะนึกอะไรไม่ออกก็ผัดแตงกวาค่ะใกล้ค่ะแค่เอื้อมค่ะ
ครับผม คุณบุตรครับประทับใจมากเลยขนมก็อร่อย
ค่ะ
ผมไม่ทราบว่าคุณบุตรทำอาชีพอะไรครับถึงมีเวลามาดูแลครัวทำขนมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ สำหรับบุตรอาชีพนะคะหลักๆก็คือทำทัวร์ไปอินเดียนะคะ
อืมน่าสนใจครับ
ใช่ค่ะพาคนไทยไปกราบสถานที่สำคัญของพระพุทธเจ้าพอเราไม่ได้ออกทัวร์เนี่ยเราก็จะมาทำขนมทำอาหารนะคะโดยใช้พืชผักสมุนไพรในครัวนะคะเป็นการรีแลกซ์นะคะเป็นการพักผ่อนหลังจากที่เหนื่อยมาจากการทำงานค่ะแล้วก็เป็นการพักผ่อนที่ดีอย่างหนึ่งค่ะ
ครับผม ครับ อืม โอ้ ดีครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครสนใจจะไปทัวร์อินเดียนะครับดูเบอร์โทรศัพท์ผมให้ไว้นะครับลองดูนะครับ
ยินดีค่ะ
ค่ะ แล้วในช่วงโอกาสต่อไปนะคะ คงได้มีโอกาสเรียนเชิญคุณหมอต้น ไปเยี่ยมบ้านท่านอื่น ๆ ที่ใช้ชีวิตแบบวิถีไทย
ครับ
นะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้คงขอบคุณคุณหมอต้น แล้วก็ขอบคุณพี่บุตรนะคะที่ให้โอกาสเราได้มาเยี่ยมชมบ้านสวยๆ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะกลับไปพบรายการในช่วงต่อไปได้เลยค่ะ
การชนกคลินิกการแพทย์แผนไทยทางเลือกในการดูแลรักษาสุขภาพด้วยสมุนไพร พร้อมการบริการจัดกระดูก นวดแผนไทย นวดบำบัดอาการ คลายความอ่อนล้า ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ในราคาย่อมเยาที่ผู้ใช้บริการพึงพอใจ สัมผัสประสบการณ์จริงได้ที่ การชนกคลินิกการแพทย์แผนไทย ซอยท่าข้าม โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด เก้า ห้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์
คุณหมอต้นครับ
ครับ
บ้านคุณบุตรเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศไปเยี่ยมมา
โอ้บรรยากาศยอดเยี่ยมมากครับแหมอากาศสดชื่นนะครับ
อืม ฮะ
ไม่มีมลพิษนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมชอบมากเลยสวนครัวของเขา
ฮะ
แทบจะไม่ต้องไปตลาดเลยครับ
อืม
ทำกับข้าวเวียนทั้งอาทิตย์เนี่ยแทบจะมีผักให้ทานไม่ซ้ำกันเลย
ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่คิดว่าท่านมีบรรยากาศที่บ้านนะครับสอดคล้องกับรายการสุขภาพดีวิถีไทยโพสต์มาบนหน้า Facebook เราครับ
ครับ
รายการสุขภาพดีวิถีไทยทักทายกันมาครับเชิญคุณหมอตรงนั้นเลยฮะและเดี๋ยวเราจะจัดให้นะครับ
เอางี้ดีกว่า
ฮะ
แบบมีทั้งบรรยากาศที่เป็นสอดคล้องกับบรรยากาศที่ไม่สอดคล้องเพื่อบางทีเราไปปรับปรุงได้นะ
เออ เอาเลย
ว่าเออสามารถทำให้มันสอดคล้องได้ยังไง
ได้ครับ ครับ
ครับ
ผมให้ทั้งหน้า Facebook และให้เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยนะฮะศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ ถึง หกครับ คุณหมอครับในช่วงหน้านะครับดูแลสุขภาพใจกับมนารมเนี่ยนะฮะวันนี้ทางมนารมให้ประเด็นมาว่า
ครับ
เราจะมีความสุขง่ายขึ้นเมื่อไม่เปรียบเทียบ
ครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับมีความสุขง่ายขึ้นเมื่อไม่เปรียบเทียบเชิญเลยครับ
ดูแลสุขภาพใจกับมนารม สนับสนุนโดย โรงพยาบาลมนารม พลังใจดีเริ่มที่มนารม
เรื่องของ คนเราเนี่ยเรื่องเปรียบเทียบเนี่ยนะฮะมันเป็นอะไรที่อยู่คู่กับชีวิตมนุษย์คนเราตลอดเวลามาอยู่แล้วนะฮะซึ่งสาเหตุหลักเนี่ยก็คือว่าจากความรู้สึกไม่มั่นคงภายในตัวตนเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยนะเป็นระดับลึกนะฮะนะรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ตรงไหนนะฮะ คือไม่มีใครอยากด้อยกว่าใครนะฮะอยากจะเด่นกว่าอยากเหนือกว่านี้ จะรู้ได้ยังไงก็ต้องไปเปรียบเทียบนะซึ่งทีนี้ในการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็คือเป็นการแข่งขันไกลๆอยู่นั่นนะฮะนะในช่วงที่ว่า จะเตรียมหรือว่ายังไม่รู้ผลต้องแข่งเนี่ยก็มีความเครียดเกิดขึ้นแล้วนะฮะต้องเอามีการดิ้นรนพยายามทุกวิถีทางกลัวจะไม่สำเร็จเนี่ยอันนี้ก็เป็นภาวะช่วงที่ว่ามีความวิตกกังวลนะบางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดกลัวแพ้กลัวกลัวด้อยกว่าเขาหรืออะไรเนี่ยนะแล้วถ้าเกิดว่าประกาศผลออกมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสำเร็จได้ก็ดีใจนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย การแข่งขันหรือเปรียบเทียบเนี่ยถ้ายังคงคิดเปรียบเทียบเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะเพราะว่าเป็นที่หนึ่งของหมู่บ้านนะจะไปเจอกับที่หนึ่งของอำเภอเจอที่หนึ่งของจังหวัดที่หนึ่งของประเทศนะที่หนึ่งของโลกโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็เป็นภาวะที่คงไม่มีค่อยมีความสุขเท่าไหร่เพราะว่ากลัวแพ้ ใช่ไหมฮะเพราะเปรียบเทียบเนี่ยนะหรือถ้าเกิดว่าแพ้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เป็นไปได้สองอย่างคืออย่างหนึ่งก็คืออาจจะผิดหวังท้อแท้เสียใจหมดกำลังใจซึมเศร้านะฮะไม่เห็นอนาคตหรืออะไรเนี่ยนะบางคนเป็นมากนะหลายๆคนไปถึงขนาดว่าหมดหวังในชีวิตหมดกำลังใจอาจจะไปคิดเรื่องไม่อยากอยู่ในโลกนี้นะอีกแบบหนึ่งก็คือว่า แพ้แล้วก็โกรธไม่พอใจนะโทษตัวเองโทษคนอื่นนะอาจจะไปใช้อารมณ์ใช้กำลังอะไรต่างๆอย่างนี้แล้วก็หรือถ้าเก็บกดเอาไว้ก็เป็นความไม่สบายเจ็บป่วยทางกายได้อีกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นผลจากเรื่องของการเปรียบเทียบเนี่ยนะฮะ ทุกคนควรจะมีนะแล้วก็พ่อแม่แต่ละคนควรจะเข้าใจ แล้วก็ทำตัวให้ได้เพื่อที่จะเป็นคนที่จะเรียกว่าปลูกฝังสร้างเด็กเนี่ยก็คือ ความรู้สึกเต็มจากภายในนะฮะอันนี้พูดได้ง่ายแต่ว่ายากนะต้องมีการฝึกฝนพัฒนานะ คือถ้าคนเราเนี่ยถ้าเรารู้สึกเต็มแล้วเนี่ยนะฮะ ในใจเนี่ยไม่ขาดเนี่ยมันก็ไม่มีความรู้สึกอยากจะไปเปรียบเทียบกับใครเพราะฉันโอเคแล้วนะฮะความรู้สึกเนี่ยเต็มเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมันไม่ใช่เป็นเรื่องของว่า วัตถุจริงๆเนี่ยนะฮะเพราะว่าคนคนหนึ่งใส่นาฬิการาคาห้าร้อยบาท ภูมิใจเป็นนาฬิกาที่ฉันซื้อมาเองด้วยน้ำพักน้ำแรงอีกคนหนึ่งใส่นาฬิกาเรือนหนึ่งสองแสนบาทแต่เห็นเพื่อนใส่เรือนหนึ่งห้าแสนบาทก็มีความทุกข์แล้วนะฮะอันนี้อยู่ที่ว่าใครรู้สึกว่าเต็มหรือไม่เต็มเนี่ยนะฮะไม่ต้องเปรียบเทียบนะฮะมีคนจำนวนมากเนี่ยนะฮะ ที่เรียกว่ามีเกิดความเจ็บป่วยทางด้านจิตใจเนี่ยนะฮะในแง่ของเรื่องของ กลุ่มอาการวิตกกังวล หรือว่าซึมเศร้านอนไม่หลับเนี่ยฮะแล้วก็ชีวิตก็เสียสมดุลงานการครอบครัวการดูแลต่างๆเหล่านี้เสียหายไปเนี่ยนะ ซึ่งก็ จำเป็นจะต้องเรียก ปรับเปลี่ยนวิธีมุมมองของชีวิตเนี่ยนะฮะซึ่งหลายๆคนก็ใช้เวลานะฮะเหมือนกับจะต้องไปแก้ไขโปรแกรมที่อยู่ในระดับลึกนะฮะซึ่งจะต้องอาศัยเวลามันเป็นเหมือนกับทักษะทางด้านจิตใจอย่างหนึ่งนะ ทักษะทางด้านความคิดนะต้องต้องใช้การฝึกฝนเบื้องต้นเนี่ยก็เรียกว่า ต้อง ฝึกให้มีสติอยู่เรื่อยๆนะรู้ทันความคิดของตัวเองฉันกำลังเปรียบเทียบอีกแล้วนะหรืออะไรเนี่ยนะซึ่งในความเป็นจริงว่าเราไม่ต้องเปรียบเทียบทุกคนก็มีข้อดีมีข้อด้อยแล้วก็แต่ละคนสามารถมีความสุขนะตามกำลังตามศักยภาพของตัวเองนะเพราะว่าการเปรียบเทียบนี้มันไม่มีที่สิ้นสุดนะนะความต้องการของมนุษย์เนี่ยนะครับนั้นก็คือจำเป็นต้องต้องฝึกฝนถ้าทำได้แล้วก็จะหาความสุขได้ง่ายขึ้นครับ
คุณหมอครับเวลาใกล้จะหมดอีกแล้ว
ครับ
ต้องมาถามคุณหมอเรื่องโครงการที่ได้จัดกิจกรรมกันไปเรื่องการดูแลผู้ป่วยเบาหวานตอนนี้ถึงไหนแล้วครับหมอครับ
ครับผม เรารับผู้ป่วยมาแล้วนะครับ
ฮะ
มีอาสาสมัคร ยี่สิบ ท่านโหน่ารักมากนะครับ
อืม ซึ่งเป็นผู้ชมรายการเราทั้งนั้นเลย
ครับผม
ครับ
มาเจาะเลือดว่าอ้าวคุณเป็นเบาหวานน้ำตาลเท่าไหร่นะครับ
อืมครับ
ทานยาสมุนไพรไปแล้วนะครับ
ฮะ
คุณมีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ยังไม่ทันเจาะผลหรอกครับ หลายๆท่านบอกว่า อาการดีขึ้น
เอา
ร่างกายมันแข็งแรงกระชุ่มกระชวยจังเลย นี่คือผ่านไป
อืม
สามสี่ วันเองนะครับ
ครับซึ่งทั้งหมดจะใช้ระยะเวลาเนี่ยคุณหมอให้ประมาณสักสามอาทิตย์เต็มที่ไม่เกินสี่อาทิตย์
อาการของโรคเบาหวานทั้งหมดนะครับ
อืม
คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นเบาหวานแล้วนะครับ แต่อยากจะให้แน่ใจอยากให้ชัวร์ๆเนี่ย
อืม
ผมขอสักหกสัปดาห์นะครับ
เอาหกสัปดาห์
มันมากไปไหมครับ หกสัปดาห์กับการเป็นเบาหวานมา สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ย
โอ้สบายมากครับ
ผมขอแลกกับหกสัปดาห์นี้แล้วกันครับ
ครับ
เบาหวานของผม
ฮะ
ไม่ได้ห้ามกินของหวานไม่ได้กินน้ำตาลไม่ได้ห้ามอะไรที่มันคนทำไม่ได้นะครับ
อืม
ผมห้ามแค่ ไม่ทานข้าวขาวนะครับ
ครับ
ไม่ทานขนมปังนะครับ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ให้นะครับ
ครับ
ที่เป็นแป้งๆทั้งหลายผมขอห้ามแค่แป้ง
อืม
นะครับ ขนมเค้กที่ทำจากแป้งขาวๆ
ไม่เอา
บางคนบอกว่าเค้กช็อกโกแลตได้ไหมเพราะมันสีดำ
ครับ
ครับไม่ได้นะครับ
แป้งเหมือนกัน
ครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายนะครับ ที่เบาหวานไม่ควรทานนะครับ
ครับ
น้ำมันพืชครับ
โอ้
แม้แต่ผู้ชมที่ไม่ได้เป็นเบาหวานก็สามารถนำหลักเหล่านี้ไปปฏิบัติได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยสวนทางกับสุขภาพดีวิถีไทย
ครับ ฮะ
เพราะเราพลิกวิถีชีวิตแบบนี้ครับ เราก็เลยเกิดเบาหวาน เพราะฉะนั้นผู้ป่วยนะครับที่มารักษาเบาหวานหรือที่มาเข้าโครงการหรือคุณรักษาเบาหวานที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ของผมจะแผนไทยแผนปัจจุบันนะครับ
อืม ครับ
อาหารเหล่านี้ไม่ควรทานเป็นอย่างยิ่งขอฝากเอาไว้
ครับ อืมแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้มาติดตามผลกันนะครับแล้วก็ไปดูภาพกิจกรรมด้วยผมจะทยอยใส่สกู๊ปมาเรื่อยๆนะครับให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูว่าเกิดพัฒนาการความคืบหน้าในการรักษาผู้ป่วยเบาหวานอย่างไร
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับใครก็ตามที่เป็นเบาหวานนะฮะสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องติดตามกันให้ได้เลยนะครับช่วงเวลาดีครับเก้าโมงตรง True Vision แปด หรือ ที เอ็น เอ็น สอง ก็อยู่กับคุณหมอต้นนิพันธ์พงษ์พาณิชย์แล้วก็ผมชยุทธวันเกิดครับวันนี้เวลาหมดเกลี้ยงครับหมอครับ
ครับ
ต้องลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับสัปดาห์หน้าเราก็พบกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ